เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดพังงาขับเคลื่อนมังคุดทิพย์พังงาขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ นายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาประชุมรวมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้ององค์ปกครองส่วนท้องถิ่นและตัวแทนเกษตรกรเพื่อชี้แจงกิจกรรมการจัดทำคำขอสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยสินค้ามังคุดทิพย์พังงาโดยที่ประชุมได้แต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยสินค้ามังคุดทิพย์พังงาการกำหนดข้อมูลจัดทำคำขอและคำขอสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เพื่อผลักดันและขับเคลื่อนมังคุดทิพย์พังงาได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ อีกหนึ่งชนิดถัดจากข้าวไร่ดอกค้าและทุเรียนสาลิกายกระดับชื่อเสียงมังคุดจังหวัดพังงาให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นสร้างโอกาสจำหน่ายสินค้าเกษตรให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสบริโภคสินค้าจากท้องถิ่นที่มีคุณภาพเป็นของดีของหายากเปิดช่องทางการจัดจำหน่ายภายในประเทศและตลาดต่างประเทศสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดเพิ่มขึ้นมังคุดทิพย์พังงาเป็นมังคุดสายพันธุ์พื้นเมืองมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเฉพาะตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชาวจังหวัดพังงาได้นำมังคุดถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระอิสริยยศในขณะนั้นครั้นเมื่อทรงเสวยแล้วเป็นที่ถูกพระทัยด้วยคุณลักษณะเด่นคือรสชาติหวานอมเปรี้ยวผิวสีน้ำตาลอมแดงดร.สุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาได้ตั้งชื่อมังคุดพังงาว่าทิพย์พังงาหมายถึงผลไม้ที่เป็นของเทวดามีรสเลิศจากจังหวัดพังงาจึงได้เรียกมังคุดสายพันธุ์นี้ว่าทิพย์พังงามาจนถึงปัจจุบันทั้งนี้ผลผลิตมังคุดทิพย์พังงากำลังจะออกสู่ท้องตลาดในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนสิงหาคมโดยทำการรวบรวมมาจากทุกสวนในพื้นที่อำเภอกระปงและมาจำหน่ายที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพังงาเพียงจุดเดียวในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเพื่อคัดคุณภาพของมังคุดถูกพ้นก่อนส่งถึงมือผู้บริโภควินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน